พ่อพันธุ์ฟันน้ำนมสันลูกเบิ่มพันล้านนะครับ ร้อย สองแสนห้าสันนะพ่อพันธุ์ฟันน้ำนม ยังพันเดี๋ยวผสมได้นะพี่น้องครับ เอา วัดได้ร้อยห้าสิบสามสันลูกชายเบิ่มพันล้าน ครับ อ่า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เป็นเสาร์วันที่ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องพบปะกันตลาดนัด โคกระบือหนองแกชมพูบุตรอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับฝากประชาสัมพันธ์นะตอนนี้แอดมินยังมาไลฟ์สดไลฟ์สดใน Facebook นะ Facebook Fanpage เดินดูงามน้อง Facebook Fanpage เดินดูงามเขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะมาชมบรรยากาศสดๆกันทางไลฟ์สดใน Facebook นะครับท่านใดสะดวกมาชมเยี่ยมกันนะครับ เวลาหกโมงเช้าโดยประมาณนะครับท่านใดบ่สะดวกก็กดถูกใจกดติดตามแฟนเพจไปก่อนนะครับ นะครับ เวลาขึ้นไลฟ์สดโลไม่ใช่ได้แจ้งเตือนนะครับ อ่าแจ้งวันหยุดใหม่นะครับแจ้งวันหยุดใหม่แอดมินหยุดจันทร์อังคารพุธออกตลาดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับหยุดจันทร์อังคารพุธนะครับออกตลาดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ พ่อพันธุ์ ฟันน้ำนมเหมือนกันนะครับพ่อพันธุ์ฟันน้ำนมนะครับ เพิ่นเป็นลูกสายใดครับ
เป็นลูกเบิ้มพันล้าน
แม่เพิ่นอยู่สายใดครับ
แม่เป็นเพชรอุดรครับ
เพชรอุดรนะแม่เพชรอุดรพ่อเบิ่มพันล้านนะครับ
เนี่ยหนังมาเต็มเลยแล้วครับ
สูงนะครับหน้าเต็มนะกล้ามเนื้อสวยนะบักพร้าวใหญ่นะครับท้องหนูนะครับคออ่องชัดเจนนะครับ ตาแต้มแก้มจำจุดขาวใหญ่พี่น้องจุดขาวใหญ่ปากใหญ่นะครับหน้ารอดีนะครับวงเขาเปิดดีนะครับ คอใหญ่ข้อเต็มนะครับข้อเต็มส่วงแคบดีนะครับ ส่วงแคบดี ดึงไปยังนั้นมันถือ ไก่มอไซค์มันดึงไปดึงเดินหน้าไปยังนั้นนะครับ อ่ะ เล็บงามพี่น้องสูงน่องชัดเจนนะครับไข่ใหญ่ไข่สองหน่วยไข่เพียงพี่น้อง โค่นหางใหญ่ โค่นหางใหญ่พี่น้อง โค่นหางใหญ่นะ หางเกือบลากดินพี่น้องหางพันธุกรรมหางมาเต็มดิน แม่เพชรอุดรพี่น้องครับ พ่อ กำไรขาดขาหลังเล็บงามพี่น้องครับท่ายืน สูงปัจจุบันสูงร้อยห้าสิบสามนะครับ สนใจติดเอ่อเปิดราคาแล้วไม่ได้นะครับ
เปิดราคาไปสองแสนห้าหมื่นบาท
สองแสนห้าหมื่นบาทต่อได้ลดได้นะครับต่อได้ลดได้พี่น้อง สองแสนห้าหมื่นบาทพี่น้อง ครับ ลดหลายลดหลายลดหลายพี่น้อง ลดหลาย สนใจติดต่อได้เบอร์ไหนนะครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สี่หกห้า
สี่หกห้า
ห้าห้าหนึ่งสองครับ
ห้าห้าหนึ่งสองนะครับ ป้ายประจำการอยู่ใส่หนุ่ม
อยู่กรมราชใสนี่นะครับ
กรมราไสยพี่น้องครับอำเภอกรมราไสยพี่น้องเส้นนี้แล้วเส้นโพนทองพี่น้องครับเส้นโพนทองออกไปเอ่อ กาฬสินธุ์นะครับ โพนทองไปเส้นย่างตลาดนะครับก่อนสีหอดนะครับ กรมราไสยพี่น้องครับเส้นเลยโพนทองไปล่องค่ำพี่น้องครับอยู่ระหว่างโพนทองล่องค่ำเลยพี่น้องครับ เข้าไปเลี้ยวขวาไปกรมราไสยพี่น้องจะจำว่าผิด <laughs> <laughs> ครับ ป้ายประจำการอยู่กรมราไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ ลูกชายเพิ่นเพิ่นนะใหญ่ยาวพี่น้องนะไปอ้าวขอบคุณครับ พ่อพันธุ์ใหญ่หนาเขาหนาใหญ่พี่น้อง ใหญ่ ไข่ใหญ่ไข่ดำสูงอยู่ครับ สวัสดีครับแล้วไว้ แล้วแล้ว
ไปงานศพต่อครับ
โอ้ครับครับผมครับ นั่นครับ พ่อพันธุ์ใหญ่เง่า ใหญ่เง่าครับหน้าเขาใหญ่ครับ ใหญ่เง่าครับพ่อพันธุ์ พี่น้องพ่อพันธุ์หน้าเขาเพิ่นใหญ่ใหญ่พี่น้องครับ
ครับ สายอุทัยครับ
สายอุทัยพี่น้องครับพ่อพันธุ์
หนุ่มกำนันโป๊ต
ครับลูกเจ้าหนุ่มพี่น้องครับ ควายพ่อพันธุ์สายอุทัยพี่น้อง พ่อพันธุ์สายอุทัย สูง ครับ ปัจจุบันสูงหลายไปไหนเนี่ย
ร้อยเจ็ดสิบครับ
ร้อยเจ็ดสิบกันนะเพิ่นว่าเพิ่นวัดได้ร้อยเจ็ดสิบครับ ว่า อันนี้อยู่ที่โน่นมั้ง
บ่เคยขอบสนามลูกผมก็
ครับประมาณเพียงหูครับ เพียงหูแอดมิน หน้าเขาใหญ่อยู่นะเพียงหูแอดมินแอดมินสูงร้อยเจ็ดสิบครับ อ่าประมาณเพียงหูแอดมินครับ เปิดเปิดราคาอะไรไปไหนครับ
เปิดไปสองแสนห้าครับ
สองแสนห้าหมื่นบาทเป็นมีผลงานไหมครับ
นี่นะครับ
มีผลงานแล้วนะครับ
เอามือเอามาโชว์ตัวครับ
อามือสู้ตัวนะครับเป็นมีผลงานแล้วนะ
ลูกพ่อกับท้อง แต่เพื่อนอยู่แล้วครับ
เป็นเป็น พ่อพันธุ์ในฟาร์มนี่นะ เอาเล็บกลมเล็บงามดีนะครับหน้าเขาใหญ่เล็บกลมเล็บงามดี สะดือใหญ่นะไข่ใหญ่ไข่เพียงนะครับ หางเลื่อยเขานิดนึงนะบอกข้าวใหญ่นะ ผิวพรรณเข้มดีนะครับเข้มดีนะ สนใจติดต่อได้เบอร์ไหนครับ
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
ห้าสามหก
ห้าสามหก
หกเก้าแปดแปดครับ
หกเก้าแปดแปดครับ
เฟซบุ๊กบิ๊กต้นฟาร์มควายไทยครับ
บิ๊กต้นฟาร์มควายไทยประจำการที่ไหนนั่น
ดูย่างตลาดกัน
อ่าย่างตลาดกาฬสินธุ์พี่น้องครับ อ่ะ บิ๊กต้นฟาร์ม บิ๊กต้นฟาร์มควายไทยนะครับนะครับครับครับ พอพันธุ์อ่ะวันนี้มีพอพันธุ์ใหญ่ๆมาโชว์อยู่ข้างหลังครับโชว์ยังไงครับขอบคุณครับ อ่ะอันนี้ทางนี้เป็นอ้ายเป็นไทยอยู่นะอ้ายเป็นไทย เอ่อ หมูหันเป็นไทยอยู่ ไปไปย่างเลาะไปเบิ่ง เป็นได้กันแล้วเป็นได้กันแล้วสามหมื่นห้ากันเนาะ ได้กันแล้วสามหมื่นห้ากัน เอาเบิ่งใส่หน่อยๆนึง คุณพ่อเป็นไทยอยู่ พ่อพันธุ์พ่อพันธุ์พญาเขา สูงร้อยยี่สิบเจ็ดร้อยยี่สิบห้าบวก เอาเล็บงามเนี่ยเล็บผมแต่ว่าเขา เขาหัวจะเริ่มจับเหลี่ยม หนาใหญ่กว่าฝ่ามือเลยหนาเขา ประมาณสี่สิบเส้นใดดอกขาวหนึ่ง เปิดราคาละเป็นเดือน หกหมื่นเก้าพัน พญาเขาพญาเขาใส่ใส่มินิใส่ เขาเกินตัวเนี่ยมาแบกแต่เขา <laughs> หกหมื่นเก้าเนาะพันธุกรรมเขาเนาะ หน่อยหน่อยหน่อย L หกสิบสาม ขอก L หกสิบสาม สนใจติดต่อได้เบอร์ไหนนะครับ
ศูนย์เก้าสามค่ะ
ศูนย์เก้าสาม
เจ็ดแปดหนึ่ง
เจ็ดแปดหนึ่ง
ศูนย์หนึ่งเก้าเก้า
ศูนย์หนึ่งเก้าเก้านะครับสนใจโทรมาสอบถามนะครับ พ่อพันธุ์พ่อพันธุ์ ไข่สองหน่วยอยู่ไข่เพียงอยู่ไข่สองหน่วยไข่เพียงอยู่นะครับ
เหลืออยู่หน่อยนึงทุนมัน
ต่อราคา มีแต่พอพันธุ์มันรอรอ พอพันรอรอ ครับ พอพันรอรอครับจังหวัดนะครับ
ตัวนี้เปิดไว้สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าพันสูงประมาณร้อยยี่สิบห้าร้อยร้อยยี่สิบแปดบวกร้อยยี่สิบแปด
อายุแปดเก้าเดือน
อายุแปดเก้าเดือนสูงร้อยยี่สิบแปด
ใช่หงสยามครับ
ลูกชายหงสยามพี่น้องพ่อพันธุ์พ่อพันธุ์ ขอแข้งขอขาดีเนาะเลี่ยมดีเนาะตัวดีส่งแคบดีหลังใหญ่ข้อใหญ่ ท้ายใหญ่ หางใหญ่ แขนหางเลยเขาอยู่ สาวน้อยจังหวัดครับ
ตัวนี้สองหมื่นเก้า
สาวเก้าสาวน้อย
อายุ หกเจ็ดเดือนครับสูงร้อยยี่สิบเจ็ด
เจ็ดเดือนหกเจ็ดเดือนสูงร้อยยี่สิบเจ็ด
สร้างอุดร
ลูกสาวช้างอุดร สนใจติดต่อได้เบอร์ไหนเนี่ย
ศูนย์เก้าเก้าครับ
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์สี่ศูนย์
ศูนย์สี่ศูนย์
หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งครับ
หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับสนใจเข้ามาสอบถาม ครับ สนใจเข้ามาสอบถาม โอ้ แม่โคม ไง โคมแม่ลูก แม่ลูกลูกแม่ แม่ลูกลูกตัวเมีย อ่างไงเลือกดินค่าจังหวัดนะครับ หกหมื่นห้าพันครับแม่ลูกลูกตัวเมีย อ่างใหญ่ๆลึกๆครับอ่างใหญ่ๆลึกๆ อ่างใหญ่ๆลึกๆหกหมื่นห้าพี่น้อง แม่ลูกลูกตัวเมียแม่สูงประมาณร้อยสี่แบบ ร้อยสามเจ็ดร้อยสี่สิบประมาณร้อยสามร้อยสี่สิบกว่า ลูกประมาณสามตัว เขาสามกันเขาสามกันอาจจะลูกสามลูกสี่ข้างนี้ คมนี่จังหวัดนะครับคมนี่ สามหมื่นเก้าพันแม่ลูกลูกตัวเมีย สูงประมาณร้อยสามหาไปเนาะ สูงร้อยสามหา สนใจติดต่อได้เบอร์ไหนนะครับ
ไอ้แล้วลุกจะลอยทั้งนี้ลุกสองพันกว่า
ศูนย์เก้าสาม เก้าสองห้า หนึ่งเจ็ดสามหกนั่นนะครับสนใจเข้ามาสอบถามมึงครับ เอ่อ
เยอะเที่ยวว่าถ้าเป็นใจเย็นๆดีๆซื้ออยู่ที่ห้าใช่ไหม
เดี๋ยว คิดกันนะครับ เอ่อคิดบอก <laughs> คิดบอกนะครับ อ่าควายอยู่ไซมูลนะควายอยู่ไซมูล ควายประจำการอยู่อำเภอไซมูล มื้อนี้ ครับบรรยากาศทั้งควายแม่มื้อนี้บ่ ครับควายเลี้ยงบ่คึกบ่คักนะครับเนาะควายควายเลี้ยงบ่คึกครับมีแต่พ่อพันธุ์กับควายเนื้อมื้อนี้ครับ มื้อนี้มีแต่พ่อพันธุ์กับควายเนื้อเขานี่ โอ้งัวหายงัวหาย งัวมันหายงัวมันหาย เอา มีแต่พ่อพันธุ์ครับ